Tapu'KoKo โปเกมอนผู้พิทักษ์สายฟ้าแห่งเกาะเมเลเมเล โปเกมอนที่มีหน้าตาเหมือนกับหน้ากากแต่เต็มเปี่ยมไปด้วยความซุกซนและพลังงานที่ล้นเหลือแน่นอนครับว่าด้วยสไตล์ที่เท่ของมันเนี่ยทำให้ครองใจผู้เล่นหลายๆคนซึ่งรวมถึงผมด้วยสวัสดีครับผมเทมโปครับวันนี้ผมจะพาทุกคนครับไปจับเจ้า Tapu'KoKo ใน Roblox Brick Bronze Roria Conquest กันครับแต่ก่อนจะเริ่มครับขอฝากทุกคนครับช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมก่อนที่จะเริ่มไปจับกันครับถ้างั้นก็ไปดูกันเลย อย่างแรกเลยก็คือช่วงที่ผมถ่ายคลิปเนี่ยมันเป็นช่วงของการเพิ่มโอกาสเกิด shiny นะครับดังนั้นสิ่งที่ผมจะไปตามหาเนี่ยก็จะเป็น Tapu'KoKo ที่เป็นร่าง shiny ทุกคนสามารถทำได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะสอนจุด save แล้วก็สอนการรีเกมด้วยถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันฮะว่าการจับ Tapu'KoKo เนี่ยจะต้องเริ่มจากจุดไหนฮะ อย่างแรกครับคือเราต้อง warp มาที่ Port Deca ครับเพื่อที่ว่าเราจะใช้การเดินทางด้วยเรือเนี่ยไปที่เกาะ Lost Island ซึ่งเหมือนเดิมครับว่าให้ทุกคนเนี่ยซื้อตั๋วก่อนนะครับซึ่งมันจะเป็นตึกอาคารสีเหลืองๆด้านขวามือเมื่อกี้ของผมนะครับพอเราซื้อมาแล้วนะครับให้เรามาค้นกับ NPC ตรงนี้ครับเราจะมีพื้นที่ให้เรา warp ไปที่ Lost Island แต่ว่า Tapu'KoKo ไม่ได้เกิดที่นี่นะครับเราจะต้องเดินตรงเข้าไปในป่าลึกครับเพื่อเข้าไปโผล่ที่ Lost Island Deep Jungle ครับเดี๋ยวเดินตามทางผมมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ระหว่างทางมาเนี่ยผมแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยเปิด repel ทิ้งไว้เลยนะครับเพราะว่าเราต้องเดินผ่านไหลพุ่มหญ้าด้วยนะครับเพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่เดินติดขัดอะไรมากนะครับซึ่งการเดินไปทางของ Deep Jungle เนี่ยมันก็ไม่ยากนะครับเราก็เดินตรงมาเรื่อยๆเราจะเจอกับทางเล็กๆตรงนี้นะครับให้เราสามารถเดินเข้าไปได้เลยนะครับ พอเราเดินเข้ามาแล้วนะครับทุกคนมันจะโผล่มาที่ Lost Island Deep Jungle ให้เราเลี้ยวขวาตรงมุมแรกเลยครับแล้วเดินขึ้นมาด้านบนตรงนี้ครับแล้วเราก็เดินตรงไปด้านขวามืออีกทีหนึ่งนะครับเราจะเจอกับพุ่มหญ้าตรงนี้ซึ่งจะมีก้อนหินอยู่นะครับดังนั้นแนะนำว่าให้พกโปเกมอนที่มีท่า Rock Smash มาด้วยนะครับให้เราต่อยหินครับและเดินตรงไปเรื่อยๆจากนั้นให้เราใช้ Rock Climb นะครับก็คือให้โปเกมอนที่มีท่าปีนหินเนี่ยพาปีนขึ้นไปด้านบนครับจากนั้นเราก็เดินตรงมาทางซ้ายครับเราจะเจอกับป่าเล็กๆอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็จะมีทางเข้าถ้ำอันเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับให้เราเดินเข้าไปเลยครับมันจะพาเราไปที่ Spirit Forest ครับ ซึ่งใน Spirit Forest เนี่ยมันจะมี NPC ค่อนข้างเยอะมากๆเลยขออภัยครับเทรนเนอร์ค่อนข้างเยอะนะครับวิธีการข้ามครับเราไม่จำเป็นต้องสู้ให้หมดนะครับเราก็ปีนสเก็ตครับแล้วก็ปีนแล้วก็เก็บปีนเก็บปีนเก็บไปเรื่อยๆนะครับตรงด้านหลังของพวกเหล่าเทรนเนอร์อย่างนี้นะครับอ่ะปีนเก็บปีนเก็บนะครับแล้วตัวละครของเรามันจะ bug เดินข้ามหัวมาแบบนี้นะครับอันนี้ผมเพิ่งเรียนรู้มาเหมือนกันนะครับทุกคนลองทำกันดูนะปีนเก็บปีนเก็บแบบนี้นะครับแล้วเราเดินตรงมาเรื่อยๆครับเราจะเจอกับทางเข้าไปที่จุดจับ Tapu'KoKo ด้านซ้ายมือตรงนี้ครับ คราวนี้นะครับพอเรามาถึงที่ Tapu'KoKo Chamber แล้วเนี่ยมันจะมี NPC ดักอีก2ตัวครับเราเอาไม่สามารถข้าม2ตัวนี้ได้ซึ่งจริงๆแล้วโปเกมอน2ตัวของเทรนเนอร์2คนนี้ก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับทุกคนสามารถใช้โปเกมอนที่มีเลเวลสูงๆในการตบได้เลยนะครับเพราะว่าเขาใช้แค่โปเกมอนแมลงนะครับ กวางหลอนค่ะคือโปเกมอนเมกาตัวแรกโลกโอ้ย หลังจากเราเคลียร์เทรนเนอร์ทั้งหมดแล้วนะครับ เราก็ทำการครับ save เกมที่ตรงจุดด้านหน้าทางเข้าตรงนี้นะครับ จริงๆ save ตรงนี้เลยก็ได้ครับ save เหมือนผมเนาะจากนั้นนะครับให้เราเดินตรงเข้าไปหามันเลยครับ แล้วมันจะเข้า cutscene ในการหาเจ้า Tapu'KoKo นั่นเองครับ ครับนี่ก็ถือว่าเป็นวิธีการจับเจ้า Tapu'KoKo ครับแต่ว่าภารกิจของผมยังไม่เสร็จครับเพราะว่าผมเนี่ยจะต้องตามหา Tapu'KoKo เวอร์ชัน shiny นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้มันมีหมายถึงช่วงของวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับมันจะมีโอกาสเกิด shiny มากขึ้น 1.5 เท่า แล้วก็ผมใช้ Robux นะครับในการเพิ่มเข้าไปอีก 15 เท่านะครับมันก็เลยอาจจะมีโอกาสจับง่ายนิดนึงเนาะ ก็ถือว่าเท่านี้แหละครับสำหรับการจับเจ้า Tapu'KoKo เป็นไงกันบ้างครับหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์ต่อทุกคนนะครับก่อนจากกันไปก็รบกวนทุกคนนะครับช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมอีกทีนึงนะครับถ้าหากว่าไม่มากเกินไปก็อยากให้ช่วยกันกดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ครับขอตัวลาไปก่อนไปนะครับ บ๊ายบาย
A few moments later.
กว่าจะเจอ <laughs> โอเค เอามาลองด้วย Quick Ball ก่อนแล้วกันนะ บอลก่อน Quick Ball ก่อนปึ๊บ 1 2 3
<laughs> ไม่ให้จับมวยแน่จริงก็ปาบอลอื่นสิวะ
ยาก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  นี่เจแมทเน็ตอุ้ยแรงจัด
เดี๋ยวเลือดข้าก็เต็มสถานะก็ไม่ติดอะไรเลย
ไปฮะ
เอ็งจะใช้บอลดำยิงเงานี่ปาจับข้าจริงเหรอ
1 2
เดี๋ยวนะ
3
อย่าบอกนะ
เอ้
อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว เอากูออกไปเอ้ย
ยโอเค Tapu'KoKo เดี๋ยวค่อยตั้งชื่อกันนะครับ ทุกคนอยากให้ตั้งชื่อว่าอะไรทุกคนลองคอมเมนต์ดูนะ เดี๋ยวผมลองเลือกสักชื่อหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเค